การประชุมสมัชชาสหประชาชาติ UN กลายเป็นจุดสนใจ เมื่อนายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทย ปรับถ้อยแถลงกลางเวที ตอบโต้กัมพูชาแบบทันควัน หลังถูกกล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน ในถ้อยแถลง ไทยได้ยกหลักฐานชัดเจนถึงการยั่วยุ และการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชา ชี้แจงว่าผู้ที่ถูกกระทำที่แท้จริงคือทหารไทย ที่สูญเสียขาจากทุ่นระเบิด การยิงถล่มพื้นที่พลเรือน สถานีบริการน้ำมัน และร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างไร้มนุษยธรรม จากการโจมตีของกัมพูชา และย้ำว่าหมู่บ้านพิพาทเกิดจากความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ที่ไทยเคยให้ที่พักพิงแก่ผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาในอดีต พร้อมทั้งตอกย้ำว่า ไทยไม่เคยรุกราน แต่ยืนหยัดบนหลักสันติภาพ ความเมตตาและความมีมนุษยธรรมมาตลอด โดยเปิดชายแดนรับผู้ลี้ภัยกัมพูชามาตั้งแต่สงครามกลางเมืองยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถ้อยแถลงนี้ถูกชื่นชมว่า เป็นคำพูดที่ทรงพลังที่สุดของไทยบนเวทีโลก ในการปกป้องเกียรติภูมิ และอธิปไตยของชาติบนเวทีระดับโลก